ท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะ ขอให้สมปรารถนาทุกท่านนะคะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรที่มานี้จะได้ให้บุญคราวหน้าถูกต้อง
แม่อุมาเจ้าค่ะ
สาธุโอมอุมาสีอุมาเทวีมหาบารมีภวันตุเตโอมอุมาเทวีมหาบารมีภวันตุเตโอมอุมาเทวีมหาบารมีภวันตุเต อ้าวผู้นั้นอยากได้บุญอะไร เป็นผู้ใดเอ่ยมา โอ้ยมาเอาบุญน้ำเฉยๆบ่สาธุพุทโธพ้นทุกข์ธัมโมพ้นโศกสังโฆพ้นโลกพ้นภัยนะโมพุทธายะขอบารมีวิญญาณดวงนี้จงสำเร็จในกิจจงแสงสว่างแห่งบุญจงบังเกิด เลื่อนภพเลื่อนภูมิไปสู่ที่สูงต่อไปสาธุสาธุสาธุ จับมาเข่ามัดทุกคนในแม่เข่า